สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการทำทัวร์ทั่วเพชร by มาด้าเพชรบุรีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเอื้อมนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะไปไหว้พระที่วัดไหนกันดีคะน้องเอื้อม
วัดกำแพงแรงดีไหมคะพี่หวาน
ดีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางกันโดยเจ้า All New Mazda 3 นั่นเองค่ะ
All New Mazda 3
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นสำหรับ All New Mazda 3 นะคะ ดาวน์ 25% รับดอกเบี้ย 1.99% นาน 4 ปีไปเลยค่ะ
ว้าว
เจ้า All New Mazda 3 ตัวนี้นะคะ ยังเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เทคโนโลยีนะคะ ที่ให้ทั้งความแรงความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เครื่องยนต์ Skyactiv G นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ประหยัดน้ำมันถึง 15.9 กิโลลิตรเลยนะคะ และเจ้า All New Mazda 3 นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ iActive Sense นะคะ แล้วก็ยังมีระบบเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะคะ มีกล้อง 360 ให้ด้วยนะคะ การออกแบบดีไซน์หรูหรานะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Less is more นะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อได้ที่มาสด้าเพชรบุรีของเรานะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลย อ้าวพี่หวานไปไหนคะ ถึงเวลาไปเที่ยววัดกันแล้วนะคะพี่หวาน
มาแล้วโอเค
ค่ะ
ไปวัดกำแพงแรงกันเนอะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกับเจ้า All New Mazda 3 นะคะ กุญแจอยู่นี่เลยนะคะ
พร้อมแล้วสลับที่ค่ะ ไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดกำแพงแรงกันแล้วนะคะน้องเอื้อมทราบไหมคะว่าที่มาของชื่อวัดกำแพงแรงเนี่ยค่ะมาจากอะไรคะ
อ๋อ เพราะว่ากำแพงทั้งสี่ด้านของวัดนะคะ ก่อด้วยศิลาแลง จึงเป็นที่มาของคำว่าวัดกำแพงแรงนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เราไปชมปราสาทกันไหมคะพี่หวาน
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
วัดกำแพงแลง หรือวัดเทพประสาทศิลาแลง ตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรบุรีมาทางตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร ชื่อดั้งเดิมไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดค่ะ หมู่ปราสาทศิลาแลงมีทั้งหมด 5 องค์ เป็นปราสาทจตุรมุขย่อเหลี่ยมไม้ 12 ลักษณะคล้ายกับปราสาทหินพิมายในจังหวัดนครราชสีมา และปรางสามยอดในจังหวัดลพบุรีค่ะ ลักษณะทางกายภาพของวัดแห่งนี้แบ่งออกเป็น 2 พื้นที่ คือพื้นที่สำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และพื้นที่สำหรับการทำสังฆกรรมโดยทั่วไป ส่วนของโบราณสถานจะอยู่ในพื้นที่สำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีเขตของกำแพงศิลาแลงกั้น ส่วนพื้นที่ทำสังฆกรรมจะอยู่นอกเขตกำแพงศิลาแลงค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ ก็คือวัดกำแพงแลงนั่นเองค่ะ และสำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยที่วัดกำแพงแลงแห่งนี้ค่ะ หลักฐานในการสมัครมีอะไรบ้างคะน้องเอื้อม
ก็มีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็แต่งกายชุดขาวนะคะ เสื้อขาวกางเกงขาวนะคะ แล้วก็ห้ามนำเครื่องประดับหรือสิ่งของมีค่าเข้ามาในวัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยห้ามใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ และสำหรับทริปนี้นะคะ กับรายการทำทัวร์ทั่วเพชร by Mazda เพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กับเพจของ Mazda Petchaburi ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานและเอื้อมก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ